สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับ อี พี สาม คืนที่สามกับรายการพี่อยากฟังน้องอยากเล่ากับช่อง Move นะครับผม
เย
เย่
้
อี พี สามแล้ววุ้ย ปะวันนี้ก็จะมาเข้าสู่เรื่องเดิม เกี่ยวกับเรื่องหลอน อืม พร้อมรับฟังกันหรือยัง พร้อมแล้วพร้อมแล้วจับไปครับผม ไปน้องโต
สวัสดีครับผมโดโด้นะ อ่าเดี๋ยวนำตัวกันก่อน รายการพี่อยากฟังน้องอยากเล่า เราก็เดินทางมาสู่ อี พี ที่สามแล้วอืม คือผมจะขอ บอกเลยก่อนนิดนึง คือเรื่องที่ผมเล่ามาตั้งสองเรื่องแรกสอง อี พี นั้นพอดีมัน มันเป็นเรื่องที่ผมแต่งขึ้นเอง อ่า มันเลยแบบตอนนี้พวกผมก็ได้มาหารือกันแล้วว่าแบบ ว่าจะเอาเรื่องจริงมาเล่าดีกว่า มันจะได้มีความเลียวกันได้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่
ก็คือตั้งแต่ อี พี เนี่ยเป็นต้นไปอ่ะ
คือเรื่องจริงครับผม
ใช่ มันจะคือเรื่องจริงทั้งหมดเลย มา ผมก็เอาเรื่องนี้มาเล่าในเรื่องแรกในคืนนี้ก่อนเลย เอ่อ เรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่า ใครสวยกว่ากัน
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงเนี่ยเขาก็เป็นพนักงานออฟฟิศ ที่หนึ่ง เป็นพนักงานออฟฟิศอ่า เวลาเขาทำงานเนี่ย พอทำงานเสร็จปุ๊บมันก็จะดึกแล้ว เขาก็จะมานั่งรอรถเมล์ที่รอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์ที่หนึ่งอ่า
อืม
เวลาเขานั่งรอรถเมล์เนี่ย รถเมล์ก็จะแบบจะมาเป็นคันสุดท้ายแล้วตลอดเลย
อ่าฮะ
แล้วมันมีอยู่คืนคืนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ก็นั่งทำงานในออฟฟิศไปทำไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก รุ่นพี่ก็เดินมา เอ้า ยังไม่กลับอีกเหรอ ดึกแล้วนะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ เนี่ยงานของหนูใกล้เสร็จแล้วอะไรนู่นนี่ เขาก็คุยไป รุ่นพี่ก็บอกว่า เออ อย่ากลับบ้านดึกมากนะ อะไรประมาณนี้
อืม
ผู้หญิงคนนี้ก็นั่ง อ่า โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบกลับบ้านอะไรพวกนี้ พอเขานั่งทำงานเสร็จปุ๊บ ก็สังเกตว่าแบบ ตรงโต๊ะ ตรงโต๊ะคอมที่เขานั่งพิมพ์งานอยู่
อ๋อ
มันเหลือไฟตรงโต๊ะเขาที่เดียวแล้ว ก็คือเพื่อนๆก็กลับไปหมดแล้ว
อืมแสดงว่าดึกมากเลย
เขาก็แบบ ใช่พี่ เขาก็ทำงานแบบ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยก็เดิน เดินกลับ ก็เดินไปรอรถเมล์ก็เดินไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปเสียงรองเท้าส้นสูง ก็ นางก็เดินเนี่ยไปรอ รถเมล์ที่ป้ายรถเมล์หนึ่ง อ่ะ รถเมล์ทีนี้รถเมล์ก็มาปุ๊บ ก็ขึ้นไป พอขึ้นไปบนรถเมล์เนี่ย ก็เห็นว่าบนรถเมล์มีคนอยู่น้อยมากเลย มีกันอยู่ประมาณ หกเจ็ด คนได้
อืม
แต่ผู้หญิงคนนี้เขารู้สึกแปลกแล้ว เพราะว่า เขามองไปที่ท้ายรถเมล์ เห็นเป็นเหมือนผู้หญิงสองคน แต่งตัวแบบ พูดอะไรไม่ถูก แต่งตัวเหมือนพนักงานหน่อย อ่านั่ง
อืม
เหมือนพนักงานออฟฟิศอะพี่ แต่งตัว
อ่าฮะ
นั่ง นั่งกันอยู่สองคน นั่งใกล้ๆกัน คือ ไอพี่ พี่พอนึกภาพออกไหมพี่ว่ารถเมล์ พวกรถเมล์เนี่ยพี่ เวลาพวกเบาะท้ายเนี่ย
อ่า
มันจะเป็นแบบเบาะแบบติด
ยาวเลย
ยาวติดกันเลย ใช่ มันจะมีแบบสองฝั่ง ฝั่งขวาฝั่งซ้าย
อืม
แล้วก็จะเห็นผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลางเลย เอ่อ ไอ้นั่งปิดตาอยู่ ผมปิดตาบังตาไม่เห็น ไม่เห็นหน้า
อืม
ไอ้ผู้หญิงพนักงานเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้อะไรมาก เขาก็เดินไปนั่งข้างเดินไปไม่เชิงนั่งข้างเดินไปนั่งอยู่ข้างหน้าประมาณสองสามแถวได้
อ่าฮะ
ก็นั่งไปนั่งเล่นอินเทอร์เน็ต จนไม่รู้เวลาผ่านไปเท่าไหร่ จน ผู้หญิงอะสังเกตได้ว่า เออ คนบนรถเมล์ก็ไม่มีแล้ว
อืม
เขาก็หันไปข้างหลัง เอ้าก็ยังมี สองคนน่ะ ผู้หญิงสองคนน่ะ
อืม
นั่งกันอยู่ เขาก็แบบ เออ ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็แบบ เออ มีกูเหลือกูกับผู้หญิงสองคนนี้ละ
อ่า
เขาก็นั่งเขี่ยอินเทอร์เน็ตไปเหมือนเดิม เขี่ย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 ไปได้สักพัก เขาก็ได้ยินเสียงมาจากข้างหลัง เหมือนเป็นเสียงผู้หญิงสองคนน่ะ คุยกัน
อืม
นี่เธอ ทำไมเธอทาลิปสติกแบบนั้นน่ะ เธอไม่ต้องมาว่าฉันหรอก เธอนั่นแหละ ทำไมถึงเขียนคิ้วแบบนั้น เธอก็ไม่ต้องมาว่าฉันเหมือนกัน ลายอายไลเนอร์เธอยังเขียนไม่ตรงเลย ก็เป็นผู้หญิงสองคนน่ะ เถียงกันเรื่องหน้าตาอะไรพวกนี้
อืม
แล้วเมื่อผู้หญิงคนน่ะที่เขาได้ยินเสียงคนน่ะเถียงกัน เขาก็นึกจับ contact ได้แหละว่าแบบ ที่มันแปลกก็เหมือนแบบที่มันแปลกก็ เออ เห็นสองเห็นผู้หญิงสองคนน่ะแต่งตัวเหมือนกัน
อืม
เขาก็คิดว่าแบบเออ น่าจะฝาฝาฝาแฝดกันนั่งเถียงกัน จังหวะนั้นเขาก็ไม่ได้ยินในสองคนน่ะ พูดพูดขึ้นมาว่า ฉันว่าเราไม่ต้องมา ฉันว่าเราไม่ต้องมานั่งเถียงกันแหละเดี๋ยวไปถามคนนั้นเลยไหม ว่าใครสวยกว่ากัน
นี่
เอาได้มาสิ ผู้หญิงที่นั่งเลื่อนเขี่ยเขี่ยอินเทอร์เน็ตอยู่เขาก็ได้ยินใช่ไหมเขาก็แบบ ชิบหายแล้ว ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะอย่ามายุ่งกับกูได้ไหม
อ่า ดูไปมาแบบไม่อยากตอบนะ
เขาก็แกล้งหลับ ใช่พี่คือเหมือนไม่อยากตอบแบบอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่อยากอยู่เงียบๆ
อ่า
เขาก็นั่ง แกล้งหลับเลยพี่แกล้งหลับเฮ้ยก็ได้ยินเสียง
อืม
ก็ได้ยินว่าเป็นเสียงส้นสูงเดินมาแล้วต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเป็นเสียงส้นสูงของคนเดินมา เขาก็แบบเฮ้ยมาแล้ว แกล้งหลับเลยเขาก็แกล้งหลับ
อืม
แกล้งหลับไปเลย
เนียนเลยนะ
ใช่พี่แบบหลับไม่สนใจเลยผู้หญิงแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นเดินมาหยุดข้างๆแล้วก็บอก
อ่า
นี่ นี่ เราสองคนใครสวยกว่ากันเหรอ นี่นี่ เขาก็ได้ยินว่าแบบสองคนน่ะยืนเรียกเขา พยายามจะปลุกอยู่เหมือนได้ยินว่าพยายามจะปลุก ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้ก็คิดในใจแบบเฮ้ยไปไปที่อื่นได้ไหมอย่ายุ่งกับกูเฮ้ยกู อะไรของพวกมึงเนี่ยเออเพราะว่าแบบ
อืมอ่า
เออ แล้วทีเนี้ย จนไม่รู้ว่านานเวลามันผ่านไปเท่าไหร่
อืม
ผู้หญิงคนนั้นเขารู้สึกได้ว่าแบบ เออ มันเงียบลงละ เขาก็หันไปที่ไหล่เขาก็หันไปทางด้านซ้าย หันไปทางไหล่ซ้าย
อืม
หันไปทางไอ้เนี่ยพี่หันไปทาง ที่ผู้หญิงคนนั้นสองเขายืนอยู่เขาหันไปมองว่าแบบ
อืม
ยังอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ หันไปปุ๊บก็ยังเห็นเป็นขาสองคู่อ่ะ ยืนอยู่ข้างๆเขาก็แบบก็รีบหันกลับ
อืม
รีบหันกลับมาแกล้งหลับเหมือนเดิมเลยพี่
อืม
แบบ เฮ้ยยังไม่ไปอีกเหรอวะ
อืม
แล้วทีเนี้ยพี่ เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียง บอกสถานีนี่นี่สถานที่แบบเสียงบอกสถานีต่อไปอะไรจะอะไรใช่ไหมพี่
อ่าฮะ
ผู้หญิงก็แบบ มันก็ยังไม่ถึงสถานีตัวเองหรอก แต่ก็แบบกูทนไม่ได้ละ
อืม
เออเขาแบบเริ่มทนไม่ได้แล้ว ก็คือแบบอีกสถานีหนึ่งอ่ะมันก็คือผ่านสถานีสถานีนี้ที่ใกล้จะถึงเนี่ย
อืม
ถ้าผ่านไปก็จะถึงสถานีที่เขาจะลงละ
อ๋อ
แต่เขาแบบทนไม่ไหวละขอลงก่อนเลยกันลงก่อนเลยหนึ่งป้ายเขาก็หันไปกด ตีด บนรถเมล์อะพี่ถ้าเราจำได้มันจะมีเหมือนเป็นเครื่องกด
อ๋อเครื่องกด
ที่แบบว่าเราจะลงลงลงป้ายไหน
อ่าดังติด
ผู้หญิงคนนี้ก็หันไปกด กดติ๊ด แล้วก็ลุก จังหวะที่เขาลุกอะพี่
อืม
เขาก็หันไปมองข้างหลัง ก็ไม่เห็นใครบนรถเมล์ละ
อืม
ก็เห็นว่าแบบเอ้าผู้หญิงสองคนนั้นหายไปไหนละ ก็ไม่เห็นใครละเขาก็เดินไปเดินไปข้างหน้าเดินไปถามคนขับรถเออ เออ ขอโทษนะคะอ่าว่าไงครับคุณลูกค้า เออ พี่คนขับเห็นผู้หญิงสองคน ที่เหมือนจะเป็นฝาแฝดนั่งอยู่ข้างหลังไหมคะ เออ ผมก็เห็น เออผมไม่เห็นนะครับ
อืม
ผมเห็นแค่ว่าเห็นคุณลูกค้าเนี่ยอยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
ผู้หญิงก็เออแบบงั้นเหรอคะ เขาก็คิดในใจว่าแบบกูโดนละ
อืม
กูโดนแน่ๆ เขาก็เนี่ย พอถึงป้ายที่ตัวเองจะลง
อ่าฮะ
แกก็ลงมาเลยรีบเดินเลยรีบเดินเพราะว่าแบบลงก่อนป้ายหนึ่งป้ายอะก็เลยต้องเดินไกลหน่อยเขาก็รีบเดินแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเดินเดินเดิน สักพักหนึ่งเหมือนเขาก็ได้ยินเสียง เสียงส้นสูง แต่เขาไม่ได้สนใจอะไรรีบเดินรีบเดินกลับบ้านอยู่
อืม
ทีนี้ก็มาแบบเดิมได้ยินเสียงคนเถียงกัน นี่เธอ ทำไมเธอทาลิปสติกแบบนั้นนะ
อืม
เธอก็เหมือนกันแหละทำไมเขียนคิ้วอย่างนั้น ผู้หญิงเนี่ยมันก็แบบก็คิดในใจไอ้สองคนนั้นแน่เลย
อืม
สองคนนั้นแน่นอน ทีเขาก็รีบเดิมเดิมขึ้นกว่าเดิมเลยก็ได้ยินสองคนน่ะ งั้นเราไม่ต้องมาเถียงกันแหละเดี๋ยวไปถามพี่ข้างหน้านั้นเลยดีกว่า
อืม
จังหวะที่ผู้หญิงได้ยินสองคนนั้นมันพูดแบบเนี้ย
ประโยคเดิมไหมฮะ
ใช่พี่เขาก็รีบวิ่งเลยวิ่งแบบวิ่งทั้งส้นสูงอย่างนั้นแหละวิ่งตอกแตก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 วิ่งเข้าบ้านเปิดประตูมาปุ๊บ
สับตีนแตกเลย
แม่แม่เขาอะเพิ่งอาบน้ำเสร็จใช่ไหมพี่ก็ออกมาจากห้องน้ำก็แบบอุ้ยลูก
อืม
ทำไมเหงื่อหอบตั้งขนาดนั้น ไปเจออะไรมาเนี่ย เออเออแม่คะแม่คะแม่มีเกลือไหม มีเกลือไหมหนูขอเกลือหน่อย
อืม
ก็คือตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นเนี่ยพี่
อ่าฮะ
เขาถือว่าเกลือเนี่ยเอาไว้ไล่ผีได้แบบเทเกลือใส่จานแล้ววางไว้หน้าบ้านจะเป็นการไม่ให้ผีเข้าบ้านได้
อ่า คล้ายๆของไทยข้าวสารเนี่ยนะ
ใช่ใช่ ใช่พี่เขาก็แบบ แม่เขาก็แบบเออใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเจออะไรมามาเล่าให้แม่ฟังกินน้ำก่อนกินน้ำพวกนี้ เขาก็แบบ ยังไม่ยังแบบเออหนูก็ยังไม่ยังไม่อยากพูดเลยมากก็แบบขอเกลืออะไรพวกนี้ก่อนนะแม่ก็แบบ หนูหนูไม่ต้องคิดมากนะเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วขึ้นไปอาบน้ำนอนได้แหละคืนนี้ก็ดึกแล้ว
อืม
เดี๋ยวหนูพักผ่อนได้ละ ส่วนอะไรนั่นอ่ะมันไม่มีทางเข้าบ้านเลยได้หรอกไม่ต้องเป็นห่วงนะ อ่าผู้หญิงดีก็ เริ่มสบายใจลงมานิดนึงละ
อืม
ก็เริ่มสบายใจก็นั่งเล่นมือถือไปในห้องนั่งเล่น เล่นไปได้สักพักหนึ่งก็แบบมันดึกแล้วนะใช่ไหมพี่ เขาก็แบบ เออ เดี๋ยวไปอาบน้ำดีกว่า ก็ถอดเสื้อผ้าหยิบผ้าขนหนูเข้าไปอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บ เข้าเข้าห้องนอน เตรียมตัวนอนแหละ
อืม
แล้วทีเนี้ย ผู้หญิงผู้หญิงเนี่ย เขาก็แบบหิวน้ำหิวน้ำขึ้นมากลางดึก ก็เดินเดินลงมา เดินลงมากินน้ำ ด้วยความที่แบบคนมันเคยชินกับบ้านตัวเองอะพี่
อ่า
มันไม่ต้องเปิดไฟแล้วพวกนั้นมันก็จะรู้แหละว่าแบบอะไรอยู่ตรงไหนเอออะไรห้องอะไร
อยู่ตรงไหน
เขาก็ไม่ได้เปิดไฟเดินไปห้องครัว เปิดตู้เย็นหยิบน้ำขึ้นมากิน กินไปกึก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  พี่ อุ้ย ก็เป็นน้องของเขานี่แหละมาเรียก
อ๋อ
อุ้ย หูอะไรเนี่ย ตกใจหมดเลยนะเนี่ยพี่อ่ะ อืมผมไม่ได้อะไรหรอก ผมก็ลงมากินน้ำเหมือนกัน แต่พี่นั่นแหละสะดุ้งอะไรขนาดนี้
อืม
โหยจะไม่สะดุ้งได้ไง ก็นายเล่นมาเรียกตอนคืนอย่างเงี้ย
อืม
เป็นใครก็ต้องน่าสะดุ้งแหละ แล้วทีเนี้ย จังหวะที่สองพี่น้องเนี่ยก็คุยกันไปคุยกันไปเรื่อยเปื่อย มันจะมีเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องอะไรดี เครื่อง ผมก็เรียกพูดไม่ถูกว่ามันเรียกเครื่องอะไรเหมือนเป็นเครื่องที่เอาไว้แบบตรวจจับว่าแบบมีใครมาอยู่หน้าบ้านอะไรพวกนี้ไหม
เซนเซอร์อะไรพวกเนี้ย
อ่าเป็นพวกเซ็นเซอร์ที่ไว้ดูว่าแบบมีคนมามาอยู่หน้าบ้านไหมมีแขกอะไรมาไหม
อ่า อ๋ออ่าฮะ
ก็เห็นว่าเซ็นเซอร์เนี่ย มันมันแบบ มันมันแบบมีไฟขึ้นอยู่
อืม
ถ้ามันมีไฟขึ้นอยู่ก็อ่ามันจะมีคนมายืนมันเหมือนแบบจะมีคนมายืนหน้าบ้านอ่ะมันก็จะมีเซ็นเซอร์เนี่ยขึ้นมันจะขึ้นไฟ ผู้หญิงคนนี้ก็งงเอ้า ดึกดึกป่านนี้อ่ะ จะมีใครมาอยู่หน้าบ้านเราได้วะ เสียหรือเปล่าเครื่องเสียหรือเปล่า
อืม
เขาก็ไปกดปิดกดปิดปุ๊บทีนี้เครื่องมันก็เปิดขึ้นมาใหม่
อืม
ผู้หญิงเขากดปิดปิดเครื่องนี้มันก็มีไฟขึ้นมาอีก น้องก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ใช่มีคนมาอยู่หน้าบ้านเราเหรอพี่ ทำไมเราไม่ไปดูก่อนล่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะสิ เครื่องมันเสียหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจไม่เชื่อเธอก็ไปดูสิ อ่ะไอเด็กน่ะมันก็เดินไป
อืม
เดินไปหน้าประตู จะไปกดดูไอ้เครื่องนี้เหมือนกัน จังหวะที่เขาจะกดอ่ะเขาก็กดไปโดนไอ้นี่เสียงสปีก อ่าเป็นมันเป็นเสียงเหมือนแบบที่เอาไว้คุยกับคนหน้าบ้านว่าแบบเป็นใครพวกน่ะเขาไปกดโดนเสียงโดนโดนสปีกใช่พี่
อ๋อ
เขาก็ได้ยิน ทั้งทั้งพี่ทั้งน้องก็ได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงสองคนยืนเถียงกัน นี่เธอทำไมเธอทาทาลิปแบบนั้น นี่เธอเธอนั่นแหละ ก็คือก่อนหน้านั้นแหละผมต้องบอกก่อนว่าเขาก็มองไปที่หน้าบ้านเลยนะพี่ไม่เจอไม่เจอใครเลย
อ๋อ อ่าฮะ
แต่จังหวะแต่พอกดไอ้เครื่องสปีกเนี่ยปุ๊บมันก็มีเสียงผู้หญิงสองคนเนี่ยเหมือนเดิมเลย
เถียงกันเหมือนเดิม
เถียงกันเหมือนเดิม น้องชายมันก็แบบเฮ้ยพี่ใครอะให้มายืนอะไรหน้าบ้านเราเนี่ย แต่คนเป็นพี่อะในความที่มันแบบมันเพิ่งเจอเรื่องนี้มาก่อนมันรู้ว่าคืออะไร
อืม
เฮ้ยมันก็แบบเริ่มผู้หญิงมันก็กลัวแล้ว
อืม
จังหวะที่ผู้หญิง จังหวะที่ทุกคนได้ยินเสียงนะมันก็ได้ยินเสียงว่าแบบงั้นเดี๋ยวเราถามงั้นเดี๋ยวเราถามเขาไหม มันก็เป็นจอเหมือนเป็นจอที่
เอาไปพูดคุยกัน
ใช่มันเหมือนเป็นจอเอาไว้ดูด้วยพี่ว่าใครอยู่หน้าบ้านเป็นกล้องจอนะพี่
อ๋อ อ่าฮะ
เขาเห็นว่าในกล้องอ่ะเป็นผู้หญิงสองคน หน้าเละๆปากแหว่งจมูกเวอะ
โห
เลือดอะไรเต็มเลยเห็นผู้หญิงสองคนเนี่ย ยืนมองไปที่กล้องเอาหน้าเบียดกันอยู่
อืม
ชิดเข้ามาในกล้องเลย นี่นี่ใครสวยกว่ากันเหรอนี่นี่ใครสวยกว่ากัน สองคนนี้ก็ กี้สองคนนี้ก็กลัว โวยวายพี่โวยวายวิ่งกันขึ้นห้องนอนเลย
อืม
วิ่งกันขึ้นห้องนอนพอเช้ามาปุ๊บสองคนนี้ก็มาคุยกัน ก็มาคุยแบบเออเมื่อคืนคืออะไรเหรอ แม่ก็แบบลงมาเออถามว่าแบบเออเมื่อคืนเป็นอะไรเห็นโวยวายกัน ผู้หญิงน่ะ เขาก็เล่าให้ฟังเลยว่าแบบเมื่อคืนเจออะไรมาบ้าง
อืม
ก็เล่าเล่าไปจนแม่เขาเนี่ยแบบ อ่ะแม่เข้าใจละ คือ ลูกอะกลับบ้านดึกลูกคงยังไม่รู้ ว่า สามสี่วันที่ผ่านมาน่ะมี ฝาแฝดคู่หนึ่ง ยืนเถียงกันเรื่องการแต่งตัวเรื่องหน้าตาเนี่ย เถียงเถียงกันและจังหวะที่แบบ มันต้องข้ามถนนใช่พี่
อืม
ฝาแฝดคู่เนี่ยมันก็ไม่เห็นว่าแบบไฟอ่ะมันเป็นไฟที่แบบ มันหมดไฟ ที่แบบคนจะเดินข้ามได้แล้วมันเป็นไฟของที่แบบไฟเขียวให้รถไปได้แล้ว
เดินแล้ว อ่า
ก็เดินมันก็สองคนนี้ก็เดินข้ามไป จนมีรถเมล์มันพุ่งเข้ามาชนสองคนนั้นหน้าเละเลยพี่
อืม
แล้วผู้หญิงเนี่ยพอได้รู้เรื่องเนี้ย เขาก็แบบ เวลาเลิกงานเขาก็ไม่ขึ้นรถเมล์อีกเลย หันมาใช้รถแท็กซี่แทนหันมาขึ้นรถแท็กซี่แทนแต่บางครั้งเขายังมีความรู้สึกว่า เหมือนได้ยินเสียงเสียงคน
เถียงกันเหมือนเดิมเนี่ย
ใช่เถียงกันอยู่ด้านหลังเขาเหมือนเดิมเสียงส้นสูงเหมือนเดิม เรื่องมันก็ประมาณนี้ครับ
อืม ก็จบไปอีกเรื่องโอ้แต่ก็ได้เรื่องอยู่นะเรื่องนี้
พอเห็นภาพอยู่ใช่ไหมพี่
พอเห็นภาพอยู่พอเห็นภาพอยู่
อืม
แต่ก็ยังไม่ถึงกับหลอนมากเหมือนเดิมอ่า
อืม
ประมาณหกกะโหลก อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวอืม
อืมเต็มสิบ
คนอื่นว่าไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชม
ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องใครสวยกว่ากันอ่าฝากติดตามกันด้วยกับพี่อยากฟังน้องอยากเล่าอี
น้องอยากเล่า
พีสาม เดี๋ยว อี พี สี่ผมจะกลับมากับเรื่องอะไรอะไรก็รอติดตามกันดูเลยครับ ก่อนอื่นเลยโปรด
จัดไป
กดไลค์กดแชร์
และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ
ส่วนพวกเราวันนี้ ผมโด
ผมบอส
ขอลาไปก่อนกับรายการมู
ครับผม
หนึ่งสองสามไปมู
มูฟ